นี้ก็ได้เมนูผัดพริกแกงถั่วนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็พริกแกงไปโกเลโกเลก็เอาลงไป อันนี้หมูสับนะ โกเลโกเลโกเลลงไปนะคะ เดี๋ยวรอให้หมูสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาถั่วใส่กันนะจ๊ะ อันนี้ก็เอาซีอิ๊วขาว รสดี ชูรส น้ำตาลใส่นะคะ เอาถั่วใส่เลยช่างใหญ่ เอาถั่วใส่เลย นั่น ผัดพริกแกงถั่วนะคะ อันนี้ก็ผัดไปผัดไปผัดไป เดี๋ยวรอถั่วสุก อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ อยากกินเนาะ ซื้อเขาไม่อร่อยก็ผัดเองเลยนะจ๊ะ ผัดพริกแกงถั่วจ้า แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ เพื่อความหอมนะจ๊ะ ผัดพริกแกง แค่นี้ก็สุกแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวได้มากินข้าวแล้วเนาะ เนี่ย ได้กินข้าวกัน ผัดพริกแกงหอมๆ นะจ๊ะ ก็เสร็จแล้วจ้า ได้กินข้าวแล้วนะคะ อันนี้ผัดพริกแกงนะจ๊ะ ผัดพริกแกง อันนี้น้ำพริกปลาทู เนี่ยค่ะ น้ำพริกปลาทู อันนี้ก็สารพัดผักค่ะ อันนี้ก็สารพัดผักนะคะ นี่ นี่ สารพัดผัก หิวแล้ว อันนี้ข้าวเช้านะคะ นี่ยังไม่ได้กินอะไรจริงๆ อันนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะ ปลาหมึกคางดำ ไม่สั่งละ น่าเบื่อคางดำเนี่ย เดี๋ยวสั่งอย่างอื่นแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหลือหัวมัน เพราะว่าเนื้อมันเอาไปใส่พริกแล้ว เนี่ยค่ะ ใส่พริกนิดเดียว ใส่ปลาเยอะๆ ช่างใหญ่บ่น มันเผ็ด ช่างใหญ่บอกมันเผ็ด กินไม่ไหว นี่สารพัดผักนะคะ มากินข้าวกันนะจ๊ะทุกคน นี่เรียบร้อยแล้ว หิว ดูความหิวไม่ปราณีใครนะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ก็มากินข้าวกันนะจ๊ะ อร่อยจ้ะ อร่อย อร่อยไม่อร่อยก็กินไปค่ะ นั่งลุ้นหวย นั่งลุ้นหวยกันนะจ๊ะ ไม่ถูกหวยก็กินข้าวนะจ๊ะทุกคน มา มา มา